ปรากฏว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเปิดเผยทันทีค่ะได้ว่าได้มีการยื่นทูลเกล้ายุบสภาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะ รักษาราชการปฏิบัติหน้าที่แทนนายกก็พูดถึงความชัดเจนเรื่องการยุบสภานะคะว่า ขณะนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นประชาธิปไตยที่บิดเบี้ยวไม่เป็นไปตามครรลองที่ควรจะเป็นการตัดสินใจของภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนที่ตกลงจะตัดจัดที่ตกลงกันเนี่ยนะคะ โดยได้ยินประกาศว่าพรรค ประชาชนจะโหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลคุณภูมิธรรมก็บอกว่าอันเนี้ยมันคือความบิดเบี้ยวของประชาธิปไตยเพราะตอนนี้มันก็กลายเป็นสามกลุ่มอยู่ดีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของพรรคของฝ่ายค้านก็จะมีพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วยขณะที่ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยส่วนพรรคประชาชนคุณมีหมวกสองใบคุณเป็นทั้งรัฐบาลด้วยแล้วก็คุณเป็นทั้งฝ่ายค้านด้วยเพราะว่าคุณบอกว่าคุณจะใช้คำว่าอะไรคะคุณเทงใช้คำว่าจะมีการกำกับดูแล รัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็แปลว่าพรรคประชาชนเองก็จะสวมหมวกสองใบเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลคุณภูมิธรรมเลยบอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเมืองณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมันเลยเป็นการเมืองที่มีการ ดึงซื้อสสแล้วก็มีการดึงสสมันสับสนอลหม่าน แล้วเราก็คงไม่สามารถที่จะดึงความเชื่อมั่นกลับมาสู่ประเทศได้ เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นฝ่ายกฎหมายก็เลยคิดว่าควรจะคืนอำนาจให้กับประชาชนไปตัดสินใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินได้อยู่ที่พระราชบรมพระบรมราชวินิจฉัยในสถานการณ์ต่างๆผมเองในฐานะนายก ปฏิบัติหน้าที่นายกก็ได้พิจารณาแล้วก็รวบรวมความคิดเห็นต่างๆอย่างชัดเจนแล้วจึงตัดสินใจยื่นทูลเกล้าไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะผู้สื่อข่าวถามว่า คุณภูมิธรรมไม่กังวลเรื่องข้อกฎหมายใดๆใช่ไหมคุณภูมิธรรมตอบว่าไม่ใช่ครับผมยื่นไปตามกระบวนการทางรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายก็อยู่ที่ดุลพินิจนะคะโดย ก็เป็นการตอบคำถามสั้นๆโดยที่ไม่ได้มีการตอบฟันธงว่า ถูกหรือผิดเพราะประเด็นเรื่องของการ ยื่นทูลเกล้าให้มีการยุบสภาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันในแง่ของข้อกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะว่าในมุมของคนที่มองว่าคุณภูมิธรรมไม่มีอำนาจในการที่จะยื่นทูลเกล้า ยุบสภาเนี่ยเพราะเหตุใดเดี๋ยวไล่เลียงเหตุการณ์ก่อนหลังจากที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ยืนยันความชัดเจนนะคะว่าได้ ทูลเกล้ายุบสภาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว